ครับ วิธี การเดินน้ำยา ไม่ให้เข้าห่วงนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง แผ่นทำแกนต้องสูงกว่า หนากว่าพระนะครับ ต้องหนากว่าพระ แล้วก็ขูดขอบ เราเดินน้ำยาเลยนะครับ แล้วก็ ฝาประกบ จัดให้ได้ คลิปหนีบไว้ครับ ทำความสะอาด ทั้งฝาและ องค์พระและแกนเลยนะครับก่อนเราจะประกอบ ผมจะใช้ มีด เดินน้ำยาแค่2เล่มนะครับ ผมจะเสียบบนเสียบล่าง ส่วนวิธีการเดินของผม ผมจะเดินน้ำยาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการเดินของผม ค่อยๆปล่อยนะครับ เอียง แล้ว เราก็ค่อยๆหนีบกิ๊บนะครับไม่ต้องรีบหนีบนะครับค่อยๆวางน้ำหนักลง แล้วก็กลับมาเดินฝั่งนี้ครับ น้ำยาจะค่อยๆวิ่งเองนะครับ เราก็ค่อยๆหนีบกิ๊บ เหมือนเดิม ค่อยๆหนีบนะครับ ประมาณนี้ เรามาเดินข้างล่างก่อนเลย ข้างบนจะเพิ่งเอาออกนะครับมีด ผมจะส่วนมากผมจะใช้กิ๊บตัวนี้นะครับ ไม่แข็งเกินไปครับ ดึงมีดออก ส่วนมีดเล่มบน ทิ้งไว้สักพักน้ำยาจะเซตตัวแล้วนะครับ ค่อยๆดึงใบมีด ออกหน่อยนะครับแล้วก็เราก็เติมน้ำยาให้เต็ม ค่อยๆเติมนะครับ ถ้ารีบเติมเดี๋ยวจะเป็นฟองครับ เห็นไหมครับ น้ำยาจะไม่เข้าห่วงเลยนะครับ ทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีแล้วมาเดินฝาหลังต่อครับ ครับ หลังจากเราทิ้งไว้สักประมาณ 3-4 นาที เราก็จะมาเดินฝาหลังต่อนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ฝาด้วยนะครับ เป่าฝุ่น ประกบแล้วเล็งให้ตรงกับฝาหน้านะครับ ใจเย็นๆนะครับ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า เร็วแล้วเสียนะครับ งานเดินน้ำยานี่ โอเคครับ เหมือนเดิมครับใช้ มีดสองเล่มเสียบบนเสียบล่างเหมือนเดิมครับของผม ส่วนวิธีการเดินก็คล้ายๆกับฝาหน้าครับ แต่จะต่างกันตรงที่ว่า น้ำยาจะเต็มมันจะเป็นฟองเราจะไม่ให้มันเป็นฟองนะครับ เดี๋ยวเริ่มเดินเลย ค่อยๆปล่อยน้ำยา ค่อยๆเอียง ใช้กิ๊บค่อยๆหนีบนะครับ น้ำยาเขาจะวิ่งไปเองครับ จะไล่หนีบเลยนะครับน้ำยาวิ่งไหนผมจะไล่หนีบไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเดินฝั่งนี้ พยายามเดินให้เต็มห่วงก่อนนะครับ เดินก็ค่อยๆหนีบครับ น้ำยาก็จะวิ่งค่อยๆวิ่งมานะครับ น้ำยาวิ่งถึงไหนผมจะหนีบกิ๊บถึงนั่นเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ จะสำคัญหน่อยนะครับ เป็นการเดินฝาหลังเลยนะครับ มักจะเป็นฟองตอนเราดึงใบมีดออกนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำยาวิ่งข้างนี้จะวิ่งถึงใบมีดแล้วนะครับบ้างข้างนี้ยังไม่ถึงนะครับ ผมจะเติมฝั่งนี้ให้ถึงใบมีดก่อนนะครับ แล้วผมจะไล่ ฝั่งนี้มานะครับ ค่อยๆวิ่งมาแล้ว ยังไม่เต็มนะครับ ผมจะไล่หนีบกิ๊บเลยนะครับ น้ำยาก็จะวิ่งมาเองครับ พอยังไม่ถึงนะครับ ขยับใบมีดออกหน่อยครับ นิ้วโป้นี่ กดไว้นะครับ กดไว้เบาๆไม่ต้องกดมากนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาให้เต็มเลย เต็มแล้วครับ บีบใบมีดหน่อยนะครับก่อนดึงออก บีบเบาๆนะครับแล้วก็ค่อยดึงออกน้ำยาจะไม่เป็น ฟองนะครับแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบเลย แค่นี้ครับ ส่วน ข้างบนเหมือนฝาหน้าครับ ค่อยๆดึงใบมีดออก แล้วเราค่อยๆเติมน้ำยาให้เต็มนะครับ บีบใบมีดหน่อยครับตอนเอาออก แค่นี้ครับ แล้วค่อยๆหนีบ น้ำยาไม่เข้าห่วงนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ วิธีการเดินน้ำยานี้เราไม่ควรใจร้อนหรือรีบนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆเดินครับ เดี๋ยวงานเราจะเสียแล้วเสียเวลาทำใหม่ ได้รื้อทำใหม่เริ่มต้นเลยนะครับ โอเคครับ